สวัสดีครับสมาชิกร้าน ap99 Shop วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะฮะ เป็นกล้องของแบรนด์ Discovery นะครับตัวนี้เป็นกล้องยิงเร็วนะครับ แต่อัตราขยายก็นะฮะ 1.2-6 x 24 นะครับ นะฮะ ตัวนี้หน้าเลนเนี่ย 24 มิลนะครับหน้าเลนเขานะครับ ท่อ 25 นี่เป็นตัวปรับไฟนะฮะปุ่มปรับไฟไฟจะมี2สี เขียวแดงน้ำเงินนะฮะปรับความเข้มได้5ระดับ ตัวนี้ปรับในนะฮะปรับสูงต่ำซ้ายขวา อันตัวนี้เป็นตัว บอกองศานะครับ ก้มเงยนะฮะเนี่ยนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นระดับน้ำนะครับ ปรับ อัตราขยาย ตัวนี้ปรับเลนตานะครับสำหรับสมาชิกบางท่านเนี่ย ที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นสายตายาวนะครับตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ช่องเนี้ยเป็นช่องเก็บพวกปืนลูกกดเป็น ช่องสำหรับเก็บพวกลูกเบอร์2นะฮะพวกปืนลูกกดอารมณ์เบอร์2นะครับเนี่ยมี6ช่องนะครับนะฮะ ปรับในนะฮะ เนี่ยปรับง่ายนะครับแข็งแรงนะครับเลนส์เขาสวยมากนะเลนส์เขาชัดอยู่แล้ว Discovery นะ เดี๋ยวดูเส้นเลนเขานะครับ นะครับก็จะมี2สีนะฮะ เขียวแดงนะปรับแสงเขานะเสียว นี่ครับ ของแถมก็จะมีถ่านนะครับ3ก้อนนะฮะ ใช้ก้อนเดียวแต่แถม3ก้อนนะครับ ขาของแบรนด์ Discovery นะฮะ1คู่นะครับแถมให้นะครับเป็นขาของ Discovery แท้เลยนะครับ1คู่แล้วก็ ฝาเปิดปิดด้านหลัง1คู่ระดับน้ำ ตั้งกล้อง1ตัวแล้วก็ตัวนี้จะมีท่อบังแสงนะครับ เนี่ยแถมท่อบังแสงให้1ชุดนะครับ แล้วก็ผ้านะครับ พร้อมคู่มือแล้วก็ใบรับประกันสินค้านะครับ สินค้ามีรับประกันหลังการขายนะครับ สินค้านะครับก่อนจัดส่งเนี่ยทางร้านได้ตรวจสอบสภาพ 100% แล้วนะครับ ถ้าไม่ 100% ทางร้านไม่จัดส่งนะครับ ตัวนี้ขนาดเขานะครับ ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ความยาวเขาอยู่ที่ 250 มิลลิเมตรนะครับ ความยาวเขาน้ำหนักก็ 420 กรัมนะเนี่ยครับ ถือว่าเบามากนะฮะแล้วก็ตัวจะเล็กน้ำหนักจะเบามากแล้วก็ ตัวถังนี่จะไม่ยาวมากนะครับ สำหรับราคานะครับ 1.2-6 คูณ 24นะครับ ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ ราคานะครับ พร้อมกับรายละเอียดของตัวสินค้าก็สามารถเข้าไปรับชมนะฮะที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ แล้วกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะทางร้านเราก็จะมีคลิปสินค้าใหม่ๆเนี่ย มาลงให้รับชมเรื่อยๆนะครับ หรือว่า ถ้าท่านไหนมีเวลานะครับ ก็สามารถเข้ามารับชมสินค้าที่ร้านนะครับ ที่คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ ด้านหลังนะครับ ร้านนะครับ อยู่ด้านหลัง อันนี้เบอร์ติดต่อนะครับ อันนี้เป็นเว็บไซต์ของทางร้านนะครับ สามารถเข้าไปรับชมนะฮะสินค้านี่มีหลากหลายรายการนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ